ดี๋ยวมันจะเริ่มแต่งหน้าให้แล้วนะคะ อยู่หลับตาค่ะ
เริ่ม
หลับตาเลยอืมยิ้ม
ยิ้มหวานด้วย
ยิ้ม
ยิ้มด้วยค่ะ
ส่องจบก่อนสวยไหมคะ
หืม
สวยไหมคะ
พอตั้งกล้อง
เอาสีไหน
ส่องอะไรขนาดนั้น
เอาสีไหนดีคะ
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ หลับตาค่ะอื้ออื้ออื้อหลับตาค่ะ อืมจวย
เอ้ยยิ้มด้วยค่ะ
ยิ้มต้องจบ ติดกากเพชรดีกว่า อยู่อากากเพชรไหมคะ
ว้าว มีกากเพชรด้วยเหรอลูก
ติดกากเพชรด้วยดีกว่า ไปขึ้นคอนเสิร์ตกับมามี
โอเค
ใส่บะหมี่
อืม กับนาลี่อยู่ต้องร้องเพลงนะคะ
เล็กหน่อย
อุ้ยยูใส่สีฟ้าเหรอคะ นี่ประจะมีสีฟ้าเหมือนกันเลย
แต่ตอนหน้าค่ะ
โอเคไหมคะ
ค่ะน่ะค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยว
ได้อะค่ะ
เดี๋ยวมันจะติดให้นะคะ
ค่ะ
ยูน่ารักจังเลย นี่สีฟ้าเอลซ่าเหมือนยูเลย
ได้ด้วย
เอ้ยของยูก็เอลซ่า
อืม
หลับตาหลับตาหลับตาไว้ลูก
ไอ้อ้วน
หลับตาค่ะ
อืมหลับตาไว้ลูก
เลย
อุ้ย
ว้าว จะติดแล้วเหรอป้าแจ๊คว้าวว้าวว้าวอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
น่ารักยูดูกระจกเร็ว
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ย
ชี้ปนกดูก่อน เอาให้ปนกดูก่อน เอาให้ปนกดู เห็นยังอ่ะเฮ้ยอุ้ยน่ารักยูดูกระจกเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะ
อืม
ได้ค่ะ
นะนะ
ค่ะ สวยไหมลูก
สวยมากเลย
อื้อหือ
เห็นไหมคะยุ้ยเห็นไหมคะ
ดูยังดูยังดูยัง
เดี๋ยวมันจะเปิดไฟให้นะคะ
ยัง
อืม เอลซ่า ติดกี่ข้างคะสองข้างหรือข้างเดียวดี
ได้เลย
ข้างเดียวเหรอคะ โอเคค่ะ
อืมช่วย
อืมนางเลยจงไปปักทำได้แล้ววะเนี่ย
สวยเห็นไหม
เอ้ช่วยได้นะเดี๋ยว
สวยไหมคะ
ตัวรู้ตอนนี้หนูนะ
อืม
ไหนติดกี่ข้างคะ
อ๋อได้ค่ะ
ติดกี่ข้างคะ
อืม